เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2567 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องรายได้ไม่ต้องเป็นห่วงแต่เรื่องรายจ่ายต้องเป็นห่วงต้องวางแผนการเงินให้ดีเรื่องของการงานมีเกณฑ์ต้องเจอกับงานเยอะงานหนักแต่ขอให้คุณไว้วางใจเพราะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสามารถเป็นไปได้สูงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจับมือร่วมแรงร่วมใจกันรักแล้วสร้างอนาคตไปด้วยกันส่วนคนโสดช่วงนี้ห่วงแต่เรื่องของการสร้างตัวยังไม่คิดจะสร้างพื้นที่เรื่องของความรักให้ใครสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินจำใจจ่ายเงินค่าใช้จ่ายหนักมากตอนนี้เลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวเรื่องของการงานแม้ว่าการงานของคุณจะเยอะงานของคุณจะหนักแต่คุณก็สามารถจัดการเองได้ทั้งหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีและจะรักกันตลอดไปส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาทำความรู้จักขายขนมจีบแต่คุณก็ยังไม่สนใจคุณใจเย็นมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณกวนใจควักกระเป๋าออกจ่ายตั้งแต่ต้นปีก็ไม่มีปัญหาเพราะคุณมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานมีเกณฑ์เจองานหนักงานหินงานที่เจอสภาวะกดดันจากผู้ใหญ่คุณเครียดโดยไม่รู้ตัวซึ่งจะเป็นแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีความสัมพันธ์ยังรักกันอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆไม่ค่อยมีปัญหาส่วนคนโสดกำลังจะโสดหรือโสดต่อไปโสดไปเรื่อยๆก็แล้วกันสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้ห่วงมหากรรมแห่งการจับจ่ายใช้สอยจริงๆนอกจากรายจ่ายส่วนตัวแล้วก็ต้องมีรายจ่ายของคนรอบข้างอีกด้วยเรื่องของการงานโดยภาพรวมงานของคุณมีเกณฑ์ตอนนี้ควรระวังว่าจะอึดอัดจากการทำงานโดยผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานบางคนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจะรักกันขนาดไหนบางครั้งก็มีประชดประชันกันบ้าง ลิ้นกับฟันส่วนคนโสดช่วงนี้แค่ทำงานก็ไม่ค่อยจะทันแล้วจะมีเวลาที่ไหนไปคุยเรื่องของรักแท้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินหันซ้ายหันขวาก็เจอแต่รายจ่ายดักหน้าบ้านเต็มไปหมดไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเรื่องของการงานคุณไม่ต้องสงสัยว่าทำไมช่วงนี้งานหนักส่วนใหญ่งานก็หนักแหละแต่ก็สามารถแก้ไขได้แต่งานก็ไม่เกินความสามารถของคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีรักกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อายุห่างกันแต่เรื่องอายุนั้นไม่ใช่ปัญหา สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านหรือบุคคลภายในครอบครัว เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยในช่วงนี้ เรื่องของการงานยิ้มหน้าบานได้เลย เพราะช่วงนี้คุณมีภาระมากมายก็จริง แต่งานของคุณประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเอื่อยๆ แต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดช่วงนี้โสดไปก่อนดีที่สุด ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินควรระวังในเรื่องของการเงินที่ให้คนอื่นยืมเงิน เพราะจะไม่ได้คืนเอา เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจอปัญหาจุกจิกกวนใจสามารถแก้ไขได้ในไม่ช้า แต่ก็ทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักกันดีรักกันมากมาย ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ